ครับผมนายสุศักดิ์วงศ์ตั้งนะครับนายอำเภอพิชัย ก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับในวันที่ เจ็ด แปด เก้า เมษายนที่ถึงนี้นะฮะก็จะเป็น งาน รำลึกถึงอนุสรณ์บ้านเกิดนะครับของท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก งานวันแรกก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็จะเป็นการบวงสรวงดวงวิญญาณของท่านนะ ที่อนุสาวรีย์หลังสถานีรถไฟนะซึ่งมีทุกปีนะครับ หลังจากนั้น ในวันนั้นช่วงกลางวันจะมีการประกวด ไก่เขียวพาลีนะฮะซึ่งก็มีทุกปีนะฮะซึ่งถือว่าเป็นไก่ที่ ท่านพ่อพญาวิชัยดาบหักเนี่ยท่านท่านชื่นชอบนะครับแต่ก็ยังมีการบำรุงสายพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะ ส่วนตอนเย็นประมาณ สิบแปดนาฬิกาก็จะมีพิธีเปิดนะโดยเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดมาเป็นประธาน หน้าอนุสาวรีย์นะครับที่อนุสรณ์สถานบ้านเกิดบ้านห้วยข่า ส่วนกลางคืนของวันที่เจ็ดนั้นจะมีการ แสดงของเด็กนะ To be number one แข่งขันแดนเซอร์ไซ แล้วก็ต่อด้วยการแสดงของกลุ่มแม่บ้านองค์กรสตรี เป็นการแข่งขัน เต้นบาสลบนะฮะก็สนุกสนานนะมาชมนะครับ พอวันที่แปดวันที่แปดเนี่ยช่วงกลางวันจะเป็นการประกวด พืชผลทางการเกษตรนะอำเภอพิชัยเนี่ยเป็นเมืองเกษตรแล้วก็มีพืชผลหลายชนิดนะมาประกวดกัน นะครับ ท่านชื่นชอบก็เชิญนะพอช่วงเย็นเนี่ย ก็จะเป็นการ ประกวดร้องเพลง ท้องถิ่นท้องที่เสียงทองนะครับ ของอำเภอพิชัยนะ ก็เป็นการร้องเพลงลูกทุ่งนะ ส่วนวันสุดท้ายวันที่เก้าเนี่ยช่วงกลางวันจะเป็นการประกวดอาหารปีนี้เรากำหนดสองประเภท คือไส้กรอกรสเด็ดนะซึ่งเป็นคำขวัญของอำเภออยู่แล้ว แล้วก็แกงหอยขม นะก็เป็นคำขวัญของอำเภออยู่แล้วนะอาหารรสเลิศรสประจำอำเภอ นะครับท่านที่ชื่นชอบอาหารประเภทนี้ก็เชิญนะครับมีการประกวดกัน ช่วงตอนเย็นกลางคืนก็จะมีประกวด <coughs> อาธิดาคู่ใจแล้วก็ขุนศึกขุนศึกคู่ใจพ่อพญาพิชัยดาบหัก เพื่อเฟ้นหาสาวงามและหนุ่ม นะฮะที่หนุ่มหล่อและเข้มแข็งนะครับ หาผู้ชนะเลิศนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของอำเภอในการประกวด ของจังหวัดในโอกาสต่อไปก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ งานทุกอย่างยกเว้นช่วง วันแรกคือวันที่เจ็ดตอนเช้าที่อนุสาวรีย์หลังสถานีรถไฟ แต่นอกจากนั้นนะที่อนุสาวรีย์ท่านพ่อพระยาวิชัยดาบหักบ้านเกิดนะฮะที่บ้านห้วยคา ตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะขอเรียนเชิญทุกท่านมาชมนะตามกำหนดการที่ผมได้กราบเรียนไปตั้งแต่ต้นครับ